สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมกิด ชาแนล นะครับวันนี้ผมก็ทำคลิปแรกที่ทำ vlog นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ามันจะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวดรีมเวิลด์กันเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ถึงที่ดรีมเวิลด์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันจะสนุก ว่ามันจะสนุกจะฮาขนาดไหน เราไปดูกันเลยครับ
อันนี้ยืดได้ไหมครับไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ยืดนะ สวัสดีครับไปกันเลยครับลองโทรศัพท์ตกโทรศัพท์ตกหล่นด้วย
โอ้สูงว่ะ เออสนุก
กดรับเร็วได้เลยนะครับ กดปุ่มสีแดงข้างหน้า ขอบคุณครับอย่าลืมสิ่งของนะครับ
สวัสดีครับรอบใหม่นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เครื่องเล่นทอร์นาโดนะครับ ปล่อยมือชูมือร่วมสนุกกันได้อย่าไปเกรงอย่าไปกลั้นครับสูดลมหายใจสบายๆครับ ถ้าใครกลัวก็หลับตาก็ได้ครับยายไม่ว่า <laughs> Ready go เอ้ยไปจัดไป ไป สองมือครับชูมือไป สองมือปล่อยสิครับจะกอดทำไมเล่า ล็อกแล้วไม่ต้องกอดก็ล็อก ยกแขนยกขายก ยกย้ายสายมือยก Push your hand, push your hand เอ้ย ที่ปล่อยมือก็ชูมือไป เสียงหน่อยเสียงหน่อย สบายมาอีกแล้วเนี่ย สูงมาก วัยรุ่นจัดไปไป วัยรุ่นจัดไป โยโย่ ฮ่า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  เฮ้เฮ้